เตี้ยนี่ผมขอแค่ซองบุหรี่นะ
ซองบุหรี่
แค่ซองบุหรี่พอ
ถ้าท่านจะโหลดนะครับท่านจะโหลดเนี่ยท่านให้มองถึง
ซองบุหรี่ซองบุหรี่ ไฮดรอลิกมีไฮดรอลิกยก
ดัด
รถผมมีไฮดรอลิกยก
ดัดแปลงสภาพ นี่ขวัญใจสายแซดเลย
เสียงนกหวีดฟีดวีดวีด
โอ้โห
ผมถอดเบาะออกซะ
อือฮึ
แล้วผมก็ใส่ roll bar แต่ผมไม่แน่ใจแล้วว่าถ้าใส่ roll bar เนี้ยมันจะผิดกฎหมายไหม
อย่างรถแข่งเนี่ยทำไมต้องใส่หมวก safety หมวกกันน็อกเวลาขับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพบกับเราสองคนสำหรับรายการช่างรู้
สรุช่างคุย
น้าต้อยแล้วก็อาจารย์เบียร์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์เบียร์
ครับผม
เหมือนเข้าเนื้อเรื่องเร็วอะ
อืม
วันนี้เยอะ
เยอะมาก
นะครับหลายรายการเลยแต่เป็นปัญหาและคำถามที่น่าสนใจแต่งรถอย่างไรให้ไม่ผิดกฎหมาย
ใช่ ครับ
ในปีสองห้าหกหกนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูทีละเรื่องเลยเอาเรื่องแรกก่อนคือรถผมอะ
อือฮึ ครับ
ที่ตอนนี้มีอยู่อะผมว่าสีมัน ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยแล้ว
ไม่ค่อยสวยนะฮะ
แต่ทีเนี้ย ผมมีสีในใจมาอาจารย์เบียร์
อ่าฮะ
อยากแต่งแบบเนี้ย
อ่า อยากแต่งแบบนี้
นี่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  สีเนี้ยเดี๋ยวนะ
โอ้ครับ
เอาแบบนี้เลยเนี้ยบเนี้ยบอย่างนี้วิ่งบนถนนผมว่าเด่น
แบบนี้เลย เด่นเลยใช่ไหมครับคราวนี้ในทาง
สุดๆโอเคเดี๋ยวโอเคไหม
อ่าโอเคครับแต่ในทางกฎหมายเนี่ยกรมขนส่งทางบกแล้วก็จราจรทางบกเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงสีที่จดทะเบียนไว้ไม่เกิน
อ่าครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะไม่ผิดกฎหมาย
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เราคำนวณยังไงครับจากตัวรถ
คำนวณก็คือดักรถจากหนึ่งรถหนึ่งคันเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คำนวณง่ายๆอาจจะมีฝาท้าย
อ่าอ่าฮะ
ฝากระโปรงหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาที่มีสีไปจากสีเดิมที่เราจดทะเบียนไว้เนี่ย
ครับ รถผมเป็นสีขาวทั้งคัน
ครับ
แต่ผมใส่กระบะ liner เนี่ยถือว่าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม
มันคนละส่วนครับกระบะ liner มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอาไว้
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ป้องกันการเป็นขีดข่วนอ่าซึ่งมองจากภายนอกมาแล้วเนี่ย
เป็นอ๋อเป็นรอย ไม่เห็น
ไม่เห็นรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลง
อือหือ
นะ มันก็ไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าในกรณีเปลี่ยนฝาท้ายเนี่ยเป็นสีอื่นจากสีเดิมซึ่งคำนวณแล้วเนี่ยมันเกิน
แต่ อ่าครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อ่าก็คือถ้าทำสีอย่างอย่างภาพตะกี้ที่ผมให้อาจารย์เบียร์ดู
ใช่ครับเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามองเนี่ย
ครับ
สมมุติว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดการเฉี่ยวชนแล้วหนีอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
มันไม่สามารถระบุรถคันนั้นได้ชัดเจนว่าเป็นสีขาวสีดำสีน้ำเงินสีแดง
อ๋อ
ดูด้านหลังเป็นสีดำด้านข้างเป็นสีขาวเงี้ย
ไม่ยากเลย อ๋อฮะ
มันมีผลต่อทางกฎหมายคือคุณทำเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คราวนี้เนี่ยเจ้าที่เขาตรวจพบบางด่านเรียกตักเตือนแต่โทษของการปรับสูงสุดจะอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับในการปรับเปลี่ยนรถเกิน
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
คือต่อครั้งอ่าแต่ทีนี้เรามีวิธีการไหมที่เราจะทำให้มันถูกต้องมันต้องไปจดทะเบียนไหมฮะอาจารย์เบียร์
จริงๆถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนคือหลีกเลี่ยงไม่ได้คือชอบจริงๆเอาตามคำแนะนำของผมก็คือท่านนำ คู่มือการจดทะเบียนเนี่ยไปแจ้งที่ขนส่งทางบก
อ๋อ
ว่ารถของท่านเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงสีให้มันตรงกับเล่มทะเบียนที่ท่านมีอยู่
เหมือนสีขาวแล้วเราไปแจ้งว่าอันเนี้ยขาวดำ
อ่า และอ่าใช่ครับภายในเจ็ดวันที่เราทำ
อ๋อ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อย
หลังจากที่เราเปลี่ยนแปลงนะภายในเจ็ดวันเราต้องไปแจ้ง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำก็ใบในทะเบียนที่จดทะเบียนไม่มีการระบุสีอย่างชัดเจนเนี่ย
อืมครับ
ก็จะถูกเรียกจับปรับไม่เกินสองพัน
อืม อืมอืม
บาทนะครับสูงสุด
โอเคโอเค แต่ถ้าผมจะทำแบบนี้
ยังไงฮะ
น่าจะได้นะ
โอ้โหนี่ขวัญ
ติ๊งตอง
ขวัญใจสายแซด นี่ขวัญใจสายแซดเลย
เสียงนกหวีดฟีดวีดวีด
โอ้โห ได้ยินเสียงนี้รู้สึกมันเร้าใจ
โอ้โห
อยากจะขับ
กดไปนี่เหมือนแบบโอ้ยแม่ง
คือเหมือนกับ
เธอโบแม่งเปลี่ยนมาเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ย
โอเคเหมือนกับว่าเสียงนี่คือกระชากวิญญาณประมาณนี้
วีดหรือไม่ก็บุ้มบุ้ม
ใช่อันนี้วัยรุ่นชอบ
บุ้มอย่างเงี้ยนะ น่ะ
นะวัยรุ่นชอบ
สะใจ อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับตัวรถแล้วนะ
อ่าไม่เกี่ยวครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับตัวรถได้สิครับอย่างนี้
อือฮึ มันได้ครับแต่มันก็จะมีกฎหมายคุ้มครองหรือควบคุมนะครับ
กฎหมายบ้านเรารุนแรงนะ
ความดังของเสียงนะครับในการเปลี่ยนท่อไอเสียหรือไม่มีหม้อพักไอเสีย
อืม อ๋อครับครับ
จะต้องวัดได้ไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลตามกฎหมายการตรวจสอบเสียงนะครับก็คือเขาจะมีตัวตรวจวัดเนี่ยห่างจากปลายท่อไอเสียเนี่ยประมาณห้าสิบเซนแล้วก็ใช้ความเร็วรอบในการเร่งอยู่ประมาณ
อืม ครับ
สองพันห้าร้อยถึงสามพัน รอบ
ที่ สองพันห้าร้อย รอบโดยประมาณอืม
ใช่ครับเพราะว่าที่เขากฎหมายกำหนดที่ เก้าสิบห้า เดซิเบลเนี่ยคือเสียงที่หูมนุษย์หรือคนทั่วไปเนี่ยรับได้ที่ไม่เกิดอันตรายต่อแก้วหูแต่ถ้าเกินกว่านั้นเป็นระยะเวลานานๆนะครับก็จะทำให้หูเนี่ยเกิดความเสื่อมสภาพได้ไวกว่ากว่าเวลาอันควร
รับได้ หูดับหูดับคลิปก่อนๆหน้าที่อาจารย์เบียร์เคยพูดว่าไอ้พวกท่อโล่งอะไรพวกนี้
อ่าฮะ ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่เฉพาะเสียงอย่างเดียว
ใช่ครับ
มีพวกมลภาวะ
มลภาวะก็พวกที่พูดไปในคลิปก่อนๆนะนี่คือ Catalytic Converter
มลพิษอีก ครับ นั่นแหละ
ตอนนี้มีลูกค้าหลังจากที่ออก อี พี เกี่ยวกับ Catalytic ไปเนี่ย โทรกลับมาหาเราเป็นจำนวนมาก เพราะว่าถูกจับปรับแล้วก็มีนะครับเกี่ยวกับไนโตรเจนออกไซด์การดัดแปลงท่อไอเสีย
โอ้ ครับ
ผิดกฎหมาย
อืม
นะครับผิดกฎหมายแต่ถ้าเกิดว่ามลพิษไม่เกินมาตรฐาน
งอกเลย อืม
เสียงไม่เกินกฎหมายกำหนด
ครับ
อันนี้สามารถใช้งานได้
ถ้าถ้าสมมุติว่าร้านเป็นมาตรฐานจริงๆ
อือฮึ
เขาอาจจะมีเครื่องวัดให้เรา
บาประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการไปควบคุมในการผลิตหรือดัดแปลงท่อไอเสียอย่างเป็นรูปธรรมใครที่มีวิชาชีพในการเชื่อมท่อหรือดัดแปลงท่อก็จะไปเปิดร้านของตัวเองมันจะมีค่าปรับอย่างท่อเสียงดังเกินเกินเดซิเบลเนี่ยอยู่ประมาณ
โอเคครับ เดี๋ยวนะ อ๋อถูกถูกครับแบบ
หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านไม่เถียงหรือว่าไม่เถียงเจ้าหน้าที่ก็อาจจะอยู่สักสองร้อยสามร้อย
สองร้อยสองร้อย
ประมาณนี้ตำรวจจราจรการตั้งด่านเดี๋ยวนี้ต้องติดติดกล้องซีซีทีวี
โอ้ย ตำรวจ ตำรวจไทยดีจะตายเดี๋ยวนี้เชื่อผม
ด้วยนะ ติดกล้องทุกคนนะครับถ้าด่านไหนที่ไปแล้วไม่พบตำรวจติดกล้องเนี่ยสามารถร้องเรียนไปกับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เลยเพราะว่าเป็นข้อกำหนดที่ตำรวจทุกนายที่จะมาตรวจค้นเรา
โอ้ ห้าม
ต้องมีกล้องถ้าตรวจสอบเนี่ยขอดูกล้องก่อนเลยว่าท่านมีกล้องแล้วใช้งานได้ไหม
ครับ ผมขออีกนิดนึงอาจารย์เบียร์
ได้ครับ ยังไงเอ่ยอาจารย์จ้อยนี่ชอบรถซิ่งรถแต่งเลย
มันสวย
ชอบมันชอบใช่ไหมโอเคมันเล้าใจ
ใช่มันสวย แล้วแล้วผมว่ามันปลอดภัย
อือหือเสียตังค์แล้วสบายใจ
มีตังค์มีตังค์มีตังค์ก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
<laughs> อ๋อ ใช่ครับ
มาแต่งรถนะสำหรับรถสี่ประตูกับรถ Space Cab คำว่า Space Cab ก็คือมีมี
ครับผม
cab ด้านหลัง
อ่าครับเปิดได้ด้วย
เป็นเป็นสองประตูเหมือนกันตัวนี้น่าจะมีประโยชน์กับรถของเราอ่ะตอนนี้รถผมเป็นสี่ประตู
อือฮึ
ผมถอดเบาะออกซะ
อือฮึ
แล้วผมก็ใส่ roll bar
อ่าฮะ
ตัวนี้เอาให้แบบมั่นใจเลยว่าโอ้โหต้องหนึบแน่นอนแต่ผมไม่แน่ใจแล้วว่าถ้าใส่
อือฮึ
roll bar เนี้ยมันจะผิดกฎหมายไหม
ผมคิดว่าผิดครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์ต้อยเพราะว่าคุณไปเปลี่ยนแปลงสภาพรถออกไปจากเดิม
ครับ
ที่ขอจดทะเบียนไว้เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาเอาไว้ให้ผู้โดยสารนั่ง
เต็มอืม มันคือการดัดแปลงจากรถยนต์สี่ที่นั่ง
นะฮะ ถอดเบาะออก
ทำให้มันเหลือรถยนต์สองที่นั่งซะ
ถอดเบาะออก
อ่าแล้วผมก็เต็มที่เลย
ใส่ roll bar อย่างนี้ผิดกฎหมายครับเพราะไอ้ roll bar พวกเนี้ยเราคิดว่าเอามาใส่แล้วมันดูเท่ดูปลอดภัย
อืม
แต่จริงๆแล้วเหล็ก
ใช่ใช่ใช่
roll bar พวกนี้เขาจะเอาไว้ใช้กับรถที่ลงสนามเท่านั้น
อืม
นะครับรถที่ลงสนามคือรถสนามเนี่ยเขาใช้ความเร็วสูงเมื่อการเกิดการพลิกคว่ำเนี่ยมันจะมีเกิดความอันตรายมาก
ครับ
ไอ้ roll bar ตรงนี้ชุดนี้มันก็จะช่วยทำให้ตัวถังของรถเนี่ยไม่ยุบมาทำให้เกิด
อืม อ่าอ่าอ่าใช่
ผู้ขับขี่เกิดอันตราย
ใช่
ในรถยนต์อีซูซุทุกรุ่นเนี่ยเขามีการทดสอบจากวิศวกรมาแล้ว
โอ้ยแล้วแล้ว
ครับจากการชนด้านหน้าด้านหลังและการพลิกคว่ำ
อ๋อ
โครงสร้างของรถอีซูซุนั้นนะครับจะปลอดภัยอยู่ในระดับที่อยู่ในที่กฎหมายกำหนดใส่พวกนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุเพลิงไหม้
เกะกะ
หรือประตูมันเปิดออกไม่ได้ไอ้ตัวนี้จะเป็นอุปสรรคในการที่จะเอาตัวออกจากตัวรถท่านอย่าลืมนะครับว่ารถแข่งเนี่ยเวลาเขาไปแข่งเนี่ยเขาจะมีชุด
อือฮึครับ ครับ อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ
safety มีชุดผจญเพลิง
อือฮึ ครับ
มีชุดกู้ภัยที่อยู่ในสนามเพราะว่าเมื่อเกิดการพลิกคว่ำเนี่ยเจ้าหน้าที่สนามเนี่ยเขาจะเข้าวิ่งเข้าไปชาร์จทันทีตามความปลอดภัยของสนาม
อืม ครับ
แต่ถ้าท่านวิ่งอยู่เขาใหญ่อย่างเงี้ยวิ่งในเวลากลางคืนเนี่ยรถลงไปในเขาแล้วพลิกคว่ำเนี่ยผมถามว่าจะเอาจอดหน่วยกู้ภัยของจังหวัดนั้นๆจะไปถึงเนี่ย ท่านอาจจะเสียชีวิตแล้วก็ได้
เพราะว่าแทนที่ไอ้เหล็กกันโคลงเนี่ยจะขอโทษนะ
อ่าจะออกมาได้
จะกันตัวรถโครงรถแต่มันอาจจะทำ
ใช่กลายเป็นกรงขังเป็นกรงขังเอาเลยบีบออกไม่ได้อย่างรถแข่งเนี่ยทำไมต้องใส่หมวก safety หมวกกันน็อกเวลาขับเขาก็เพื่อป้องกันไอ้โครงสร้างที่มัน safety ตัวเขาเนี่ยไปโดนศีรษะผู้ขับขี่เลยต้องใส่หมวกกันน็อก
อืมอืมอืม
ด้วย นะครับเพราะว่าเกิดการพลิกคว่ำในไอ้เหล็ก roll bar พวกเนี้ยแทนที่จะมันจะป้องกันอันตรายดันเป็นตัวที่ทำให้หัวเราเนี่ยไปเกิดการชนทำให้เกิดการเสียชีวิตได้นะครับ
ถ้าสมมุติว่าผมติดมันมีโทษปรับไหมครับ
มีครับตัวนี้โทษปรับก็พอๆกับ โจทย์แรกก็คือประมาณสูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาท
แต่อันเนี้ยผมอยากมากเลย
อยากอะไรเลย
ไม่สูงก็เตี้ย
โอ้โห
จานเบียร์ ผมอยากทำน่ะ
อยากเอาเอาตัวเตี้ยก่อนดีกว่า
อะไรก็ได้ เอาเตี้ยเลยเตี้ยนี่ผมขอแค่ซองบุหรี่นะ
ซองบุหรี่
แค่ซองบุหรี่พอ
ถ้าท่านจะโหลดนะครับท่านจะโหลดเนี่ยท่านให้มองถึง
ซองบุหรี่ซองบุหรี่ ไฮดรอลิกมีไฮดรอลิกยก
ดัด
รถผมมีไฮดรอลิกยก
ดัดแปลงสภาพ การโหลดรถที่ให้รถมันต่ำเนี่ย
ครับ
คือมันเป็นผลดีสำหรับรถที่ใช้ในสนามเพราะว่ารถยิ่งต่ำในการเข้าโค้ง
อ่า ครับ
หรือในการใช้ความเร็วสูงในการเข้าโค้งเนี่ยทางซิกแซกพวกนี้มันจะปกทรงตัวได้ดีมากเพราะแรงเหวี่ยงมันไม่มี
อ่า
มันลดแรงเหวี่ยงไป
การโคลงตัวเนาะอืม
แต่ถ้าโหลดซักซองบุหรี่ยัดยัดเข้าไปได้เนี่ยถ้าขับในสนามเนี่ย มันจะดีมากแต่ผมย้อนกลับไปถามอาจารย์ต้อยว่าถนนบ้านเราเนี่ยมาพื้นที่ไหนที่เจริญก็จะเรียบปิ๊บเลย
อืม
ไปพื้นที่ไหนที่ขาดความเจริญมันก็จะถูกทางขรุขระมันจะไปมีผลต่อช่วงล่างที่อยู่ด้านล่างก็จะมีเครื่องยนต์ห้องแข้งเครื่องยนต์เกียร์และเฟืองท้าย
โอ้โห
การวัดเบื้องต้น
ครับ
ท่านวัดจากไฟหน้าจากพื้นถึงไฟกึ่งกลางของไฟหน้า
อ่าอ่าอ่า
จะต้องอยู่ที่ไม่ต่ำกว่าสี่สิบเซนติเมตร
โอ้โห
นะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าท่านเกินไปสี่สิบห้าท่านเถียงตำรวจได้เลย แต่ถ้าเกิดท่านวัดไปแล้วมันต่ำกว่าสี่สิบลงมาเนี่ยสั้นเสียเงินแน่นอนจากกึ่งกลางไฟหน้าลงไปถึงพื้น
กึ่งกลางไฟหน้า
ครับผม
จนมาถึงพื้นด้านล่าง
พื้น ใช่ครับ
จะต้อง
ไม่ต่ำกว่าสี่สิบเซนอย่างนี้อย่างนี้ผ่านอย่างนี้ถือว่าสูงเกินสี่สิบเซน
อ๋อ
นะต่ำไปก็ผิด
โอ้ไม่ไหวอะ
ยกสูงถามว่าผิดไหมอ้าวรถยกยิ่งสูงเท่าไหร่เนี่ยการทรงตัวของมันเนี่ยมีโอกาสที่จะไปทำให้ผู้ขับขี่นะเรียกว่าเกิดอันตรายได้ยกตัวอย่างเลยไฟใหญ่หน้าเนี่ยอย่างน้อยคุณปรับมาต่ำสุดอาจจะไปแทงหน้าคนที่ขี่สวนมาก็ได้
ครับครับ อ๋ออันนี้อันนี้พูดถึง
เพราะรถคุณสูง
สำหรับผู้ใช้ร่วมทาง
รถยกสูง ใช่ครับ
ผู้ร่วมทางอืม
ก็จะมีกฎหมายกำหนดอีกนะวัดจากไฟหน้าเหมือนเดิม
ครับ
จะต้องสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตร
อืม
นะถ้าเกินกว่านั้นเจ้าที่ก็สามารถเรียกจับปรับได้ตามกฎหมาย
ร้อยสามสิบห้าโอ้โห
ครับผมการควบคุมของกฎหมายจะเอากึ่งกลางไฟใหญ่หน้าเป็นหลัก
รถที่โหลดไฟที่จะส่องถนนมันก็จะลำบากมองไม่ค่อยเห็น
อ่า ใช่ครับใช่
เช่นเดียวกันถ้ารถยกสูง
มันก็จะไปรบกวนผู้ขับขี่ที่สวนทางมา
อ๋อ
คุณก็ต้องไปแจ้งเปลี่ยนแปลงสภาพด้วยถึงจะไม่โดนจับนะครับแต่ถ้าท่านไม่เปลี่ยนแจ้งเปลี่ยนแปลงสภาพเนี่ยโดนทุกด่านแน่นอนค่าปรับการยกสูงเนี่ยจะอยู่ที่
อืม
สองพัน บาทสูงสุดนะครับหรือว่าแล้วแต่วิจารณญาณของเจ้าหน้าที่จราจรหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม ปิ้ง
อ๋ออยากจะเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นสีไฟอ่า
ไฟไฟเต็ม แลมแลมแดงแดงเหลืองเหลืองเขียวเขียวฟ้าฟ้า
เมื่อสิบปีก่อนกฎหมายตัวนี้ยังไม่ได้ออกมา
อ่าครับ
นะครับการคุมค่า เค ของไฟโดยเฉพาะที่เป็นไฟที่เป็นไฟซีนอนแต่ถ้าเป็นไฟไฮโดรเจนธรรมดาที่มีกระแสธรรมดาเนี่ยค่าไม่เกินมาตรฐานอยู่แล้วแต่ที่ส่วนใหญ่ที่เราเจอปัญหาก็คือรถที่ไปปรับเปลี่ยนจากไฟไฮโดรเจน
อืม อืม ครับเป็นไฟซีนอน
เป็นหลอดซีนอน
อืมอืม
เพราะว่าหลอดซีนอนเนี่ยมันมีอานุภาพของแสงมันจะพุ่งไปกระบอก
ผมมีไฟฮาโลเจน
ครับ
ซึ่งผมมองแล้วว่าความสว่างของไฟเนี่ยมันไม่พอกับการที่ผมจะวิ่งในเวลากลางคืนหรืออะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยอยากจะทำให้ไฟเนี่ย มันชัดเจนขึ้นจะได้มองเห็นในเวลากลางคืนแบบจ้าๆหน่อยสว่างๆหน่อยเพื่อความปลอดภัยของผมเอง
อือฮึ อือฮึ อือฮึจริงๆแล้วเนี่ยท่านไปปรับเปลี่ยนได้ท่านต้องไปดูว่าค่าความเข้มของแสงเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน
อืม
สี่พันสามร้อย เค
อืมครับ
ถ้าเกินกว่านั้น ผิดกฎหมายค่าความเข้มของแสงก็คือความเข้มของแสงที่จะ ส่งออกไปใช้งานเนี่ยตามกฎหมายแล้วต้องไม่เกิน สี่พันสามร้อย เค
เขามีเครื่องมือวัดอะไรมั้ง
ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีเครื่องมือวัดอยู่แล้วแต่รถที่เป็น standard ออกจากศูนย์บริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออีซูซุหรือยี่ห้ออื่นเนี่ย
ครับ ครับ
เขาต้องตรวจสอบมาตรฐานของไฟไม่เกินที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้วปลอดภัยได้เลยไว้ใจได้เพราะว่าถ้ารถที่เป็น standard เนี่ย
อืม
ก่อนจะจำหน่ายให้ท่านได้เนี่ยเขาต้องไปผ่านการตรวจการอนุญาตจากขนส่งทางบกให้ท่านจดทะเบียนใช้ในท้องถนนได้กฎหมายทุกตัวจะควบคุมเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นระบบใด
อืม อืมฮึ
ต้องอยู่ในกฎหมายกำหนดเท่านั้นบางท่านเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นแสงมากขึ้นนะบางท่านผมขับรถไปกลางคืนเนี่ยบางทีเปิดไฟไอซีนอนตามหลังมาเนี่ย
ครับ อ่าไฟไฟไฟครับ
มันมีผลต่อผู้ขับขี่บนท้องถนน
อ๋อคือมันจ้ามันจ้าใส่
นะครับ มันจ้าไปแล้วก็มันไปรบกวนทัศนวิสัยในการขับขี่ของรถคันอื่นเขาก็เลยกำหนดกฎหมายกันว่าถ้าค่ามันเกินกว่านี้ไปเนี่ยมันทำให้ผู้ร่วมทางมีปัญหาค่าปรับก็สูงสุดที่
ไม่
สองพัน บาท
ไม่ว่าจะแต่งอะไรก็แล้วแต่
ใช่
รู้สึกว่าเรทจะอยู่ประมาณไม่เกินสองพันบาท
ไม่เกินสองพัน บาทถ้ายิ่งเถียงก็ยิ่งเพิ่ม <laughs> ถ้าผิดก็ยอม
เพิ่มเพิ่มเพิ่มใช่ไหมครับ
ถ้าถ้ารับรับสารภาพก็อาจจะเหลือสักครึ่งหนึ่งพันหนึ่งหรือห้าร้อยนะแต่ยิ่งเถียงยิ่งเพิ่มนะตำรวจไทย
สุดท้ายแล้วแต่งรถก็ต้องไปแจ้ง
ครับ
ไอ้นู่นไอ้นี่ก็ต้องไปแจ้ง
ครับ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ตำรวจไม่น่าจะมาเห็นนะไม่น่าจะมาเห็นเราว่าเราจะแต่งอ่ะจันเบียร์เคยเห็นไหมแบบรถแต่ง
อือฮึ
รถแต่งดีๆหน่อยแรงๆหน่อย
อ่าฮะ
ผมเพิ่มโช้คแม่งเลย
โอ้โห
สามสี่ตัว แหนบเนี่ยสมมุติว่า
อือฮึ
ผมเสริมอะ
อ่าฮะ
ตำรวจจะมานั่งนับจะรู้เหรอว่ารถรุ่นนี้แหนบกี่แผ่น เอ่อรถรุ่นนี้ออกมากี่แผ่นขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาดูอัตลักษณ์ทั่วไปของตัวรถเจ้าหน้าที่เขาจะวิจารณ์นะเอ๊ะรถคันนี้ ใส่คอกมาเนี่ยสูงเกินไปเนี่ยมีการเสริมแหนบไหมเขาก็จะวิเคราะห์ไปเลยว่า
อ๋อ
รถคันนี้ต้องเสริมแหนบมา
อ่าอ่า
อ่าเสริมแหนบมาก็ก้มไปดูก็เห็นแล้วแหนบปกติก็ไม่เกินห้าแผ่นรถทั่วไปแต่ถ้าใส่มาสิบแผ่นสิบห้าแผ่นเนี่ยอันนี้มันชัดเจนแล้วมันก็จะเป็นตับเป็นตั้งๆเลยและขนาดความหนาของแหนบมันก็จะมากกว่าเดิมเพราะอย่าลืมนะครับตำรวจจราจรเนี่ยเขาอยู่กับรถทุกวัน
อืมครับ อืมอืมอืมครับการเพิ่มโช้คอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยผมอาจจะ
ครับ
พอรับได้
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเนาะแต่ทีเนี้ยถามว่าไอ้การเสริมแหนบมันผิดมันผิดกฎหมายข้อไหนนะครับ
อือฮึ ผิดกฎหมายคือผิดการดัดแปลงสภาพไปจากเดิมข้อหานี้เนี่ยมันใช้กับทุกข้อได้เลยถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงจากรถโดยไม่รับอนุญาต
อืม อ่ะคือดัดแปลงโดยไม่มีการแจ้งอ๋ออะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่มาอย่างอาจารย์ต้อยเสริมแหนบมาเนี่ยจุดประสงค์อาจารย์ต้อยคือต้องการบรรทุกหนักถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
และบรรทุกหนักผิดกฎหมายไหมครับเกินมาตรฐานกฎหมายกำหนด
เต็มเต็มอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ผิดกฎหมาย เขาไม่ได้มองว่าท่านเสริมแหนบแล้วท่านจะวิ่งตัวเปล่าแน่นอนไม่มีใครเขาทำท่านเสริมแหนบต้องมีจุดประสงค์อื่นเพื่อไปบรรทุกให้น้ำหนักมันมากขึ้น
อืม อืมก็
เมื่อน้ำหนักการบรรทุกมากขึ้นมันผิดกฎหมายครับ
ครับกับกับ
มันมีอยู่ข้อหนึ่งอาจารย์มันมีอยู่ข้อหนึ่งอาจารย์ต้อยเนี่ย
กับเรื่อง
มีอย่างเดียวที่ตำรวจไม่สามารถจับปรับได้
ครับ
<laughs> เครื่องเสียงแต่ต้องไม่ไปรบกวนคนอื่นนะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเครื่องเสียงเดี๋ยวไว้ครั้งหน้า ผมว่ามีโจทย์แน่นอน
อ่าเดี๋ยวมีโจทย์ข้างหน้าว่าเนี่ยติดเครื่องเสียงไปเนี่ยผิดกฎหมายไหมเดี๋ยวคุยกัน
มีโจทย์แน่นอน นะครับ
อี พี หน้า
โอเค
นะครับเพราะวัยรุ่นรถวัยรุ่นมีอยู่แล้วเครื่องเสียงก็ต้องมาดับ
นะครับ อืม โอเค
ต้นๆ
สำหรับวันนี้นะครับผมน้าต้อยกับอาจารย์เบียร์นะครับสำหรับรายการช่างรู้
ช่างคุย
นะครับของเราทั้งสองคนก็ ขอฝากท่านผู้ชมว่าให้ช่วยกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
อ่าให้พวกเราเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ
นะครับให้เราสองคนด้วย นะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ